พกอุกดบ ผลไม้รอบเย็นนะครับผมบิ๊กบอส ขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆนะครับผมที่เมตตาเอ็นดูนะครับผมทุกวันเลยนะครับผมทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับผม ทั้งผลไม้ทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะครับผม เยอะแยะทุกวันเลยนะครับผมกินเหลือกินล้นนะครับผม กราบขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม <coughs> มันจะเป็นหวัดแล้วนี่ นี่ครับผมมีทั้งหญ้านะครับผม หญ้าใบข้าวแล้วก็อ้อยนะครับผมขอบคุณคุณพ่อเจแม่แนนเจฟาร์มมากๆเลยนะครับผม นี่ครับผมกินอิ่มทุกวันเลยนะครับผมกินเหลือกินล้นครับผมทั้งหญ้านะครับผม หญ้าใบข้าวอ้อยครับผม ก็ผลไม้นะครับผม นี่ก็จะเป็นของคุณหนูเปาๆนะครับผม นี่ครับผมยังไม่หมดนะครับผมกำลังทำนะครับประมาณ 3-4 เข่งนี่แหละครับ <coughs> อาบน้ำเลยไปเดี๋ยวค่อยยกอ้อยค่ำแล้ว ไม่แน่นใส่โบไหนดีวันนี้สีอะไร ใส่โบอยู่ไหนครับพัน
นี่ข้างล่างเนาะ คันใหม่อยู่ข้างล่าง คุณไม่ชี้ตังค์เด้อในมือจับให้
เดี๋ยวเข้าไป แม่แนนเอาโบสีอะไรดีแม่แนน วันพ่อวันพ่อต้องสีเหลืองเนาะวันนี้อันพ่อเอาสีเหลืองแหละวันนี้ วันพ่อน่าจะสีเหลืองเนาะแม่แนนเนาะ ครับน่าจะสีเหลืองเอาสีนี้แหละวันนี้ครับผม เดี๋ยวสักพักให้พ่อเจเข้ามาด้วยนะครับแม่แนน นี่ครับโบเยอะแยะเลยนะครับวันนี้โอ้มีแต่ใหญ่ๆเลยสีแดงอันนี้ไว้ใส่ คริสต์มาส เดี๋ยวหาซื้อหมวกให้น้องเปาๆด้วย สีชมพูว่าไม่ได้มีแต่สวยๆเลยนะครับวันนี้ เฮ้ยอย่าอัดเอาพี่อัดชมพู อ่ะบุ้มเทถังสีส้มบอกเลยบุ้ม บัตต้องเธอเฮีย ชมพูเออบุ้ม เป็นหวัดแล้ว นะคือสิเป็นหวัดวะ นะครับอาบน้ำให้คุณหนูเปาๆนะครับผม จังหวะเลย พี่บูมขัดไม่ถึงแล้วบอกว่าสูงขึ้นหรือเปล่า สายพับสายพับ
น้ำหลุดตา เอานี่
แม่รอดูเปาแต่งสวยก่อน เสียดายไม่แนนเสียดายชุดไม่อยู่เนาะผมตั้งใจว่าจะได้ใส่ชุดสวยๆหน่อยวันนี้ เสียดายจังเลย ถูแรงๆหน่อยบูมไม่เจ็บหรอกขัดแรงๆหน่อย เนาะไม่ต้องกลัวเจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกขัดแรงๆเลย ไม่ต้องกลัวเปาๆเจ็บเปาๆไม่เจ็บหรอกขัดแรงๆเลยเอาแปรงนั่นอ่ะมัน นั่นดิแปรงอีกอันหนึ่งอ่ะ แปรงสีเขียว เอาไม่ทันใจอาบน้ำเองเลยไม่ทันใจ พี่บูมไม่ทันใจอาตามเปาๆตักน้ำอาบเองเลย เอา เพื่อนกำลังบ่เยอะคือที่เจียงก็งอกแงะในเยอะไงนี่แล้ว <laughs> พากันไม่มีแรงบอกนี่ ถอยดูถอยยังไม่เสร็จถอย
ถอยมาถอย
ไปไปหัวยังไม่ได้ล้างเลยถอยเป้าถอยถอย ถอยดุน ถอยเป้าถอย เดี๋ยว
ไปจะได้พี่น้อง พี่น้องไปจะได้
อยู่นั่นแหละให้พอได้ยืน หากบ้าง เป้าถอย
มา
นะเปล่าจันนั่นแล้วถูกไหม
มา บอกได้ปะ
<laughs> เอาไม่ถึงก็ว่า <laughs> มีแต่คนเอาไม่ถึงแล้วทีนี้ถอย อยากเอาค่ะ
มา เอ็มตาฮะที่ เอา เยี่ยม เอา เย้มา วางวิ จะตะแล้วมันแรงก่อนมายี่ โอเค ไปเลยมา
แล้วลูกไปมาถอย เฮ้ยเด็ดยังไงวะ เฮ้ยมา มา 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 มา
แรงบอกกันต่อดี
อันนี้ก็ละที่เรา
บอกต่อดูเลย
ก็มา
ว่า
เอ้า ลูกยากว่ะ
มา เฮ้ย ก็เมาแล้ว แรงพื้นอยู่แรงกว้าง ต้องปอกตะปูแน่ๆเนี่ย
เอ้า
ยืนตั้งมาข้างมือเส้นคนเจ็บ มามา
จับไม่เราเลยเรามันเดียวเลย
เอา
จับไม่เรามันเดียว
เอามาคืนแล้ว
ได้ไหม
เดี๋ยวบอกที่
เพิ่ม
ที่ฝากประจำ
ฮะ
มาท่านเรื่องจองผม
ดีไว้เอา
กี่บอยบ้านหน้า
มา
ตะเล่น
วะ
ตะเล่นที่แล้ว
เอา
เกี่ยวกับคุณ
เอา
เห็นแล้วจ้า ตาแอบ แอบแล้วยังจะเห็นอีกเลย
เอา
นะ แอบเจอนี่
เอา
เดี๋ยววันนี้จะคุณหนูเปาๆนะครับผมวันพ่อนะครับผมจะให้คุณหนูเปาๆนะครับผมไหว้คุณพ่อเจนะครับผม เอ็นเจฟาร์มครับ
ตาแอบยังมาหาจนเจอเนาะ ตาลงมุมแล้วนะ
ถอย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 เปาถอยผลไม้กินเลยก็ได้เทกินเลย
อ๋อพอหรือเปล่า
เทาะจานเลยนะผลไม้
โอ้
ขอบคุณไม่เลยครับเจฟาร์มครับมาให้น้องเปาๆนะครับแม่ ขอบคุณครับไม่เลยครับเจฟาร์ม
เฮ้ย
ครับ
ย้อนแสงไหมครับ เดี๋ยวเช็ดกล้องแป๊บนึง ทางนี้มันจะย้อนแสงนะเปลี่ยนมุมหน่อย
คุณจริงทุกคน
อย่าพึ่งตาลายนะครับผมเอามาเพื่อนมาเปล่ามาไอจูนมาเนี่ยเอาสมามานี่ มานี่มา
มาเว้ยมา
อ๋อ
เอา
จะยืมมาเลยนะ เก่งแท้
ไปไหน
ไปทิ้งขยะ เดี๋ยว มันสิบมาแล้ว
เอามาจ้าเทียบมาตรงนี้
ที่หนองมาแล้วที่ไหน
จ้า
จ้าไม่ได้ แต่นี่นะ
มาต่อหรือเปล่า
ต่อเลย ขัดหน้าหนาว
นาทีแล้วเงิน เอ๊ะ
เขาพูดมากระจางมากระเดยขนม
วันเจ้าหลัง
รู้มันจังเนื้อตะบื้อ มวยตั้มเนื้อมาที่กระจัง
วันเจ้าเนาะ
เกี่ยวเลย ข้าวโพดหมดนะคะมีข้าวโพดนะวันนี้ มาพรุ่งนี้ข้าวโพด
ไม่มัดบ่บุมมาอย่างนั้นบ่ ไม่เหาะหลังข้างหน้าเลยเถอะไม่ขับเองมองข้างหลังเลยไหมอย่ามองในข้างหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องด้วยนะครับผม